สบายดีทุกคน มื้อนี้มาพบกับช่องของกุ๊กกิ๊กสาวน้อยล้องชานอีกแล้วเด้อทุกคน มื้อนี้แม่กุ๊กกิ๊กเฮ็ดป่นปลากินข้าวเนาะ ตอนนี้กะตอนเช้าๆ 6 โมงเด้อทุกคน กุ๊กกิ๊กบ่ได้ไปโรงเรียนเนาะ มีแต่อ้ายบิ๊ก อ้ายบิ๊กไปลงทะเบียน เพราะว่าเซ็งเนาะ ทุกคนไปเบิ่งแม่กุ๊กกิ๊กป่นปลากันเนาะ ไป
หม้อฟดแล้วนี่
หม้อฟดแล้วทุกคนไปเบิ่งเลย ใส่มะเขือ
ใส่แล้วเลย คือปลาบัดนี้ พ่อกุ๊กกิ๊กสิมักป่นปลาเนาะ กินได้ตลอด
แม่น แม่ป่นปลาให้กิน
บัดนี้ยิบทิ้งยิบทิ้งเอานี่ละบัดนี้ โอเอมัน
น้ำน้อย เอาน้ำใส่
ยากเลย
อย่างเศร้าเนาะ หากะมาตะกี้อย่าง
แม่หากะมาแต่กรีดยางทุกคน
ตอนที่บักเผ็ด
เผ็ดคั่วมีเลือดทุกคน แซ่บ แม่เฮ็ดกินอีกมื้อเช้านี้หน่อยหนึ่ง
<laughs> แซ่บแฮง เฮ็ดกินไหม คุณบักเผ็ดมาก
ป้าซื้ออยู่ตลาดวันนี้แม่
วานไปตลาดลืมเอากุ๊กกิ๊กไปนำ
ลืมเอากุ๊กกิ๊กไปนำ มีการลืมอีกทุกคน
โตน้อยโพด ลืมเห็น
ลืมเห็น โอ้ หน่วยใหญ่แท้ โอ้
พริกไทยบ่นี่ บักเผ็ดแบบนี้ต้องบักเผ็ดไทยหน่วยใหญ่ๆ แบบนี้
ป้าทุกคน มะเขือหรือว่าอะไรกันเนี่ย นึกว่าขนมซะดอก อยู่ในกล่อง
ตอนสมัยแม่ยังน้อยมีมากัน มีขนมเป็นอย่างนี้แหละ เป็นฮูปหมากเผ็ด ฮูปหมากอันนั้นนี่ เป็นกั้น เป็นไม้แล้วก็อัน 500 กีบ อัน 500 จักได้สี่ห้าอันบ่
แม่นล่ะ
เลียอยู่เดี๋ยวนั้นแหละ บ่ได้ย้ำได้ ย้ำมันมืดไว เลียแป๊บแป๊บ
เป็นขนมแม่นบ่
เป็นขนม
อม
ยับเลีย บ่แม่นอม
แม่นบ่
เออ เป็นไม้เป็นกั้น จีบักเผ็ดเนาะ มันจังหอม
เออ ทีมใส่ไฟเลย ยังไม่ใช่จีเผา มะเผ็ดดิบเจ้าถืกถ่าน มะเผ็ดแห้งจะบ่ให้ถืกถ่านเนาะทุกคน
เออ ข้างเอา
ข้างเอา เป็นหวัดนะ ทุกคนมาเบิ่งหม้อกันว่าสิฟดแล้วบ่ หรือว่ายังบ่สุกหรือว่าสุกละ โอ้โห แม่สุกแล้วตี้นี่นะ
สุกละสุกละมาแม่สิปรุง
สุกแล้ว แม่กุ๊กกิ๊กสิปรุง
ตึ้ม เอ้ย
สองอ้ายน้องกินคั่วหมี่นำกันเป็นตาหัวเนาะ
พริกที่เฮาจี้เมื่อกี้นี่เนาะ มาล้างน้ำ
เฮาล้างน้ำว่ะ
เอามันบางใส่ขี้เถ้าเด้ลูก
แม่นำมันจะบ่ฮัดเนาะ
จึงสะอาด
นี่
เดี๋ยวหม้อไปคานลวกผักกับก่อนเด้อ
มักพริกใหญ่มากทุกคน ตัวปลาสองตัวเนาะ นี่
ตัดเผ็ดก่อนเนาะ
เอามาเผ็ดก่อน
เดี๋ยวออกไก่แล้วมันมีน้ำ
แม่น
นี่ แล้วเราก็ได้ตักมะเผ็ดออกก่อน
ให้แม่ตู้ก่อน
เพราะว่าแม่ตู้กินเผ็ดบ่ได้ ต้องได้ตักออก
เด้อ
เสียงจากเอ้ยตุก
เสียงจากไอ้ตุกส่งสัญญาณเรียก
โดย โดย โดย
น้องเฮ็ดมีความ
<laughs> น้องเฮ็ดมีความ เป็นความผิดของแม่นี่แหละ บ่ได้เบิ่งลูกเด้ เฮ็ดมีความก็เป็นความผิดของแม่
ลูกที่ดีมาก
แม่หักบ่เบิ่งอายเอ้ย นี่
ปลาน้องดิ
ปลาตัวโตโต
ปลาบักอายดิ
ปลาบักอายกินโตเมื่อวาน ยังมีอยู่ มีบ่ล่ะ
ยักหมดแล้วติบ่
เฮ็ดหยังลูก
เอามี่
เอามี่ ม่วนเนาะ
ม่วนสุดเลยทุกคน
เออ แม่เอามี่ให้ แม่เอามี่ให้ โอ้
ลูกเทวดา
อ้าว อย่าเฮ็ดความเด้อบัดนี้เด้อ ความกระตู้ใส่แม่
โทษเกอร์
ไทเกอร์ก็ม้างเฮือนม้างซานเนาะ
มาเถอะเด้อ เฮือนกุ๊กกิ๊กถึกม้างตลอดเนาะ พอได้สร้างใหม่ อ่ะ บ่แม่นเนาะ บ่มีแฮง
ตื่นมาแล้วก็
ตื่นมาแล้วก็ทุกคน เอ๊ะ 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 มาทางนี้เลยทุกคน
ตามทางมาเลย ทางว่าสิบ่เผ็ดติของน้อง ลงไปล้างน้ำคือเก้า
ถ้าเผ็ดก็เป็นผี
แม่กุ๊กกิ๊กแต่งกินว่าหลายอย่าง
อย่างเดียวแต่ว่าแบบหลายอย่าง
เมนูหนึ่ง แบ่งนั่นแบ่งนี้ เอออิ่มละอิ่มละขอบใจเด้ออิ่มละเด้อ
<laughs>
ใจยากก็ได้ นี่ บดเลยบดเลย แม่กุ๊กกิ๊กกัน เฮ็ดป่นปลาดุกนี่สิบ่เอากลางออก
กินกลางแซ่บ
เอากลางไว้เล็ม จองก็จองน้อย จะให้น้องแห้งเลยลูก
เสียงทะเลาะให้น้องนะคะทุกคนกวาดเหือนเองอีกเก่งสุดเลย ยังมีมะเขืออยู่มออยู่ ยังหน่อยหนึ่ง
พอกุ๊กกิ๊กสิมักมะเขือขนาดนั้น
แม่น เมื่อคืนนี้บ่มีมะเขือกระท่ามห้ามะเขือ
ลืมซื้อมาแต่ตลาดโอ้ย
แซ่บบ่
ยังพันใส่เป็นหนู
อ้าว
ไปหน้าละบ่
โอ้ยเสียงสุดเสียงเลย
ใส่เกลือนิดนึง นิดเลยเนาะใส่ไล่เค็มเลย เกลือนี่มันเป็นยังเนาะใส่ไล่คือเค็มว่ะ
<laughs>
เขาคือห้องเกลือเขาคือบ่ห้องเค็ม นี่ซอยห้อม ห้อมกระแห้วเนาะเลือจากใส่ขวดมีเมื่อวานนี่
ไม่ได้ใส่ตู้เย็นนะ
<laughs> ลืม สำเร็จ มา
มี FC ผู้หนึ่งบอกว่า ให้กูกิ๊กเว้าภาษาอีสาน กิ๊กบ่เคยหูเว้าเด้อ หูเว้าแต่ใต้ ว่าบ่เก่งภาษาอีสาน
นี่
แม่ตู้เนาะทุกคนตัวนี้
ของเมตูได้ป่ะนี่ ของเมตู
ตู้บ่กินหลายทุกคนแม่ตู้มีแต่ชำน้ำกิน <laughs> กินป่น
กินน้ำ
กินน้ำหมดแล้ว
สิน้อยสิไล่ก็ยากกินแต่น้ำแล้วก็เลือตอน
กินน้ำหมดแล้วแล้วเลือดต้อนแบบนั้นนะ
นี่มะเขือ
เฮ็ดไส้ คนให้เข้ากันนะคะทุกคน โอเคแล้วบ่ แซ่บละ
แซ่บ
แซ่บ
แซ่บแซ่บ
<laughs> แซ่บจ้า อาหารมื้อเช้าของเฮา อร่อยแน่นอนค่ะ บด อันนี้ของเบอร์ดี้นะทุกคน อันนี้ของแม่ตู้ อันนี้แม่นของกุ๊กกิ๊ก พ่อไอ้บิ๊กเนาะทุกคนเนาะ ทุกคน แม่กุ๊กกิ๊กจัดพาข้าว กำลังสิไปกินข้าวเนาะทุกคน ข้าวตอนเช้านะคะ ป่นปลากิน ยังเกาะ ยังผักกับทุกคน แม่ต้มมันเด้อผักกับนะ
ยอดหมากบวบ นึกว่ามีผักกะหล่ำ
นึกว่ามีผัก
กะหล่ำ กับตำบักหุ่งว่า กับข้าวปุ้นหวาน นี่ผักเก็บจากข้างบ้านล้วนๆ เลย นี่คือผักหมากบวบ
ธรรมชาติเด้อทุกคน
อันนี้เป็นผักกระถินริมรั้ว
ใบมะม่วง
ใบมะม่วง
นี่แม่นใบมะบวบ นี่แม่นผักกระถิน นี่แม่นใบมะม่วงนะทุกคนเนาะ
เลยพ่อ
พ่อบ่มาหวา
พ่อได้เอาไปส่งพ่ออยู่นา
แม่นว่าพ่อบ่มาเนาะทุกคน กินข้าว พ่อกินอยู่นา
พ่อไปอยู่พุ้นเลย
อ๋อ นี่เนาะทุกคน เฮาไปเบิ่งแม่กุ๊กกิ๊กแต่งกินอย่างเรียบร้อยแล้วเนาะทุกคน จัดพาข้าวแล้ว แล้วกุ๊กกิ๊กก็เปิดช่องใหม่ ถ้ากุ๊กกิ๊กเว้าหยังผิดไปก็ขอโทษขออภัยนำเด้อ สามารถคอมเมนต์มาได้เนาะว่าสิให้กุ๊กกิ๊กเฮ็ดคลิปหยังเนาะทุกคน แม่กุ๊กกิ๊กก็อยู่ในเฮือนพุ้นแหละ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้าอยู่หน้าบ้านของกุ๊กกิ๊กเด้อทุกคน นี่บรรยากาศตอนเช้าอยู่หน้าบ้านของกุ๊กกิ๊กเองนะคะ นี่ก็เป็นเฮือนเอื้อยตุ๊กเนาะทุกคน เฮือนเอื้อยตุ๊กกับเฮือนกุ๊กกิ๊กก็อยู่ใกล้กันเนาะ เฮาก็อยู่ก้องต้นหมากม่วงเด้อ ทุกคน เอื้อยตุ๊กไปส่งแม่อยู่นาเนาะ มื้อนี้กุ๊กกิ๊กน่าจะบ่ได้ไปนาเด้อทุกคน ถ้ากุ๊กกิ๊กเว้าหยังผิดไปก็ขอโทษเด้อทุกคน เพราะว่ากุ๊กกิ๊กเปิดช่องใหม่เนาะ กุ๊กกิ๊กกะเว้าเกอะเกอะกะกะ <laughs> นี่ก็เป็นบรรยากาศตอน 7 โมงเนาะทุกคน 7 โมงเด้อ แม่ตู้สีก็กวาดกลางบ้านเนาะ กวาดกลางบ้านอยู่หั่นเนาะทุกคน กวาดกลางบ้านอยู่หั่น แม่ตู้ แต่ละมื้อแม่ตู้ก็กวาดกลางบ้านเป็นจั่งซี้ประจำเนาะทุกคน โอเคทุกคน กุ๊กกิ๊กก็สิขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กุ๊กกิ๊กเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อ บ๊ายบาย